สวัสดีแล้วก็สวีดัสครับท่านผู้ชม วันนี้เราพาท่านมาเที่ยว ชมวิวทิวทัศน์ จากวัด คีรีวงศ์ นะครับหนองชุมพล เขตนี้รู้สึกจะเป็นเขตลาดลีหรือว่าเพชรบุรีเนี่ยนะครับ ด้านบนที่เห็นนี่ นะ เป็นเขา อย่างงามงาม แล้วก็ด้านหลังผมอยู่นี่ เป็น หลวงพ่อ องค์โตโตหรือองค์ใหญ่นั่นเองนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณ อยู่ทางขึ้นด้วย เดินชมกันครับ
วนไปออกหน้าสุด
ลอง บรรยากาศโดยรวมครับ นี่ วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้า จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ปกติที่ฝนตกมานี่ จะ แบบยังไงอะ ท้องฟ้าจะเปิดมาก ท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็หลวงพ่อองค์ใหญ่นู่น พระพุทธวัชระมงคล <coughs> อ่านไกลๆ อันนี้ก็เป็นป้าย อะไรนะ ทับโบโอโหคีรีวงศ์
แม็กไม่มีสลิงไม่ปีน
นี่ มาดูใกล้ๆแล้วอ่านเอาเนาะ อ๋อมันก็เห็นเหมือนกันครับ โอ้โห นี่เขามาวางไว้ทำไมเนี่ย
ทำไมให้ขึ้นป่ะ ไม่หรอ
ตอนนี้เราก็ เดินทางขึ้น บันได ไปชั้นบนกันนะครับ นี่
แล้วใครเอาอะไรมาวางตรงนี้
มาที่พระ หลวงพ่อองค์ใหญ่ โอ้ย บรรยากาศดีดี <laughs>
เมื่อย
วันนี้ตาแม็กเขาจะพาไปขึ้นอะไรนะ บุพาสวรรค์
โอ้ไอ้หลักไปมาแล้ว
300เท่าไหร่6
เห็นไหม
200กว่าขั้นอ่ะ
เอาเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าบอกมีกระไดด้วยเหรอเพราะมาถามผมว่ามีบันไดด้วยเหรอ ผมว่าผมมันก็เห็นใครมันบอกอยู่ว่ามี ไอ้หลักบอกนี่เอง
นี่ ขึ้นไปถึงบนแล้วครับ
เฮ้ยจะแย่เลยเว้ย
เรามีเก้าอี้ไว้คอยบริการท่านนะครับ
โอ้108
ถึงแล้ว
ไม่รู้ โอ้ยเมื่อย
อ่ะ
เมื่อย
ด่านอะไรนะ18อรหันต์นะ
ไอ้เนาะ
แล้วคุยว่าคืนละ2 ละ3
ดาวไอ้นี่บาทหาย บาทหายแล้วน่ะ
ใครอยากได้ขโมยบาตรพระไปครับ เฮ้ย ทำไมหายใจแรงอย่างเงี้ย นี่ครับท่านผู้ชม
หายไปเลย ขึ้นไปที่บนถ้ำมั้ง
หลวงพ่อไหลแล้ว ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย มาไปร้อยก็ได้108มีลิงนะครับท่าน
มีลิงด้วยเหรอ
นู่นเนี่ย นั่งบนพระ โอ้ยลิงมองนู่นนะโอ้ยแต่ข้างบน จ้องใหญ่จ้องใหญ่
นี่ถ่ายตอน
อ้าวบนนี้รถขึ้นได้อ่ะ บนนี้รถขึ้นได้
ที่ไหน
เนี่ย
รถขึ้น
ใช่มีรอยล้อเนี่ย
ทางนู้นมั้ง
ไม่รู้
ทางนู้นอะทางนู้นอะมีทาง มันย้อนแสง
โอเค โอ้โหสุดๆหอบ แกล้งหายใจแรงแค่นั้นเองครับไม่เหนื่อยครับ แต่แกล้งหายใจแรง <laughs> โอ้
เออรถมันขึ้นมาได้นี่ว่า
ใช่รถขึ้นมาได้เนี่ยรอยล้อเนี่ย แต่ไม่รู้ขึ้นตรงไหน อ่ะเราเดินไปดูถ้ำกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูมั่ง อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อุ้ย ป้ายขนาดใหญ่อยู่นู่นครับ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองซูมให้ดูแล้วกัน
มีทางไปถ้ำเสือด้วย
ซูมแบบสุดๆแล้วนะเนี่ย
เนี่ยป้ายไปถ้ำเสือ พุทธบาทจำลอง ข้างบนมั้ง
โอเค
จะขึ้นไปขึ้นไง
กลับที่เดิม นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกนี่เขาว่าไง
ไอ้ทวินโมบายก็มาทำบุญที่นี่ละ
โอ้ ไปเดิน หอบไหม <laughs> ไม่หอบ นี่ ไม่หอบเลยเดินไปไหนอีกแล้ว
อ๋อรอบถ้ำ
มีใคร เอากระดาษทิชชู่มาฉีกเล่นอ่ะ
จริงปะ
นี่เราก็มาลงถ้ำ โอ้ย
อันนี้ถ้ำจริงหรือถ้ำจำลองเนี่ย
ดูจะไม่รู้ <laughs> ดูจากปูนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวทำเย็นไหม อ้าวมีช่างมีสร้างเลยสร้าง
โอ้ย
เจอสร้างแล้วสร้างอยู่ในถ้ำ
ไหล
เจอช้างในถ้ำด้วย
เจอสร้าง
หมอยสวยไหมไอ้หินย้อยสวยไหมเนี่ยเห็นไหม ย้อยเป็นรูปช้างเลยเนี่ย นี่นั่งได้นั่งได้ มีรอยพุทธบาท
โอ้โห
แค่นั้น
โอ้ย
ดูหินย้อยไปดูถ่ายรูปหินย้อยเหรอ
ถ้ำ
สร้าง
นี่พี่ดูตรงนี้เหมือนว่า
โอ้
ตรงนี้เหมือนว่า
ไหน
เนี่ย
อุ้ย
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเอ๊ะใครขึ้นไปปั้นวะเนี่ยข้างบน
หน้าอีกแล้ว
กันนั่งร้านไป
หน้าไปทำไม
โอ้โห
ไม่ใช่นายแบบนะ
นี่ต้นไทรใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้แต่มีราก ย้อยลงมาเนี่ย
โอ้ย
เอาโหนดิเร็ว โหนเร็วเดี๋ยวจะได้ตังค์
ครับก็จะแห่นาคแล้ว อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะมีจานข้าวรอเลย เพราะนั้นถือบาตรที่ถือจานรอแล้วหลวงพ่อเรา
เจอช้างทิ้ง
เดี๋ยวเสร็จแล้วครับไม่ไหว ทำแล้วมีทำเลยหลักฐานไม่มีอ่ะ
ไปหน่อยไง
นี่มีถ้ำน้อยๆตรงนี้ครับ
ดูตรงนี้มีม้า
มีแต่ไม่มีทางขึ้น ครับตอนนี้ก็ เดินขึ้นบันได ไปนมัสการ หลวงพ่อองค์ใหญ่ทางด้านบนต่อ โอ้โห อ้าวเพลแล้ว โอ้
ตกใจเลย
นั่งโดยพอทราบว่าหอระฆังวัดพระแก้ว50
ขึ้น
ปีได้กี่หน ฉลองสมโภชคุณรัตนโกสินทร์ แล้ว ในหลวงถึงเอา
ไม่ได้
ฉลองอะไรเงี้ยได้
โอ้หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับ
ดูยิ้มหน่อย ไปดูอยู่กลางกล้องพอดีเลยต้องมาถ่ายตรงนี้เนี่ย ต้องมายืนตรงนี้พี่ดู
ล่ะสวัสดีใช่ไหมมันจะง่ายล่นลงไป
เขาจะไปง่ายทำไมแล้ว
นี่มาชมวิวทางด้านบนกันครับ นี่
จอดรถนะ2,000นะ
เขาลูกนู้นพอแดดส่องแล้วเห็นชัดนิดนึง อุ้ยมีเสาสี่อ๋อไม่ใช่
ยังวัดอะไรเนี่ยนี่ วัดไหมนี่
น่าจะใช่นะน่าเป็นโบสถ์อันนู้นนะไกลๆ
วัดอะไร
ฮักออน
ฮะ
นั่งวัดอะไร
วัดเดียวกันนั่นแหละ
นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
ผมก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวก็รู้
จบข่าว
เดี๋ยวก็รู้
ขอโทษ
นะ
ใครจะเดา
ใครจะเดาล่ะ
นู่นแหละทางนู้นมีทางล้อไปเห็นไหม
ข้างบนมีรอยล้อรถวิ่งด้วย เดินชมทางนี้หน่อย
แล้วมันวิ่งได้ วิ่งไปเลย
มาทางด้านหลัง หลวงพ่อองค์ใหญ่
มีรอยล้อแสดงว่า
มีบันไดปีนขึ้นทางด้านหลังด้วยครับ
ไหนทำอยู่ไหนทำโบ ไปดูป่ะ มันไก่
มีมั้ยที่เรารอดมา
เดี๋ยวโอ่งขึ้นไปให้จานนี้อ่ะพี่โดง โอ่งไหนมังกร แต่โอ่งขึ้นรถ ครับ
นี่อาจจะกัน
ทำไมจะเอาแจกันเหรอสองใบเนี่ยนะ
ร้อนเลย
เสียงจิ้งหรีดไม่ใช่เสียงจักจั่นป่า แหมแต่จิ้งหรีดเฉยเลย
ตอนนี้เหมือนบอลเลยนะ บอลไฟ
จริงไม่อยากโตนะ
ไอ้นี่อะไรเนี่ยพุทราเหรอ
อ๋อ โอเคครับ นี่คือ
สว่านเจาะมีเจาะหลายรูแล้ว
ยามว่าง ก็เลยมาเที่ยวชม
เฮ้ยไอ้นี่ของกันตกแบบนี้ใช่ป่ะ
วัด คีรีวงศ์
ติด
หนองชุมพล
ไม่ได้โดน
เพชรบุรีเขาย้อยเพชรบุรีครับนี่ โอเค ครับหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังผมนั่นเอง ครับเป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ ลงจากหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วก็ มาลุยกัน ในป่าอะไรเนี่ยมีทั้งป่าไผ่ป่าอะไรอยู่ในตรงนี้หมดเลย
นี่ป่ะ
ลมลื่นลมลื่น
โบป่ะ อีบิดป่ะ ใช่ไหม
เนี่ยทางขึ้นเนี่ยถ้ำโบเนี่ย ถ้ำโบ
ทัมโบ
แถวนี้น่ากินไหม
ไม่น่าเกลียดหรอก
มีคนอยู่
มีเจ้าหน้าที่
มีเจ้าที่ดูแล
นี่ไง
เขาจัดลงทะเบียนอะไร
การตกเขา อ่ะโอเค มาต่อกันครับต่อ อ่ะลงรถ ลงมา ต่อตอนนี้อีกหนึ่งจุด ตอนนี้มี เดี๋ยว โอเค มีน้องหมามาต้อนรับด้วยนี่ฮัลโหล มา ไม่มีอะไรให้กินหรอกลูก น้ำตาล ฮัลโหล ฮะ ไม่มีอะไรให้กินหรอก <laughs> โอเค เมื่อกี้จากหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับตอนนี้เราก็เดินมาต่อไม่เดินนี่นั่งรถมา โอ้โห นี่ จุด ทัมโบนี่ครับ แอด คีรีวงศ์ ครับอย่าลืมนะผ่านมาผ่านไป เขตอะไรหนองชุมพลเขาย้อย นะครับวัด คีรีวงศ์ มาเที่ยวไปชมก็ได้ ลงทะเบียนก่อนครับ
ไหวเดี๋ยวฝนมันจะตกนะ
นี่เหรอเอานี่
จะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกนิดเดียว
ดูอาการแล้วไม่ตกนิดเดียว
เดินไม่ไกลค่ะเดินไปแค่150 เมตร
ไม่ถึงกิโล
150 เมตรเอง
ขึ้นง่ายอยู่สวยด้วยนะข้างบนอ่ะ มาแล้วก็แนะนำให้ขึ้นไปข้างบน
มาลงทะเบียนก่อนครับ
เชื่อคนง่ายด้วย
ไม่ได้เลยล่ะ
ลงทะเบียนก่อนใช่ไหม
เชื่อคนง่าย
ด้านหลังนี้เราก็ต้องก่อไฟไว้นะกันยุงกัด
เยอะ
ใช่ กันยุง
ลงทะเบียนก่อนตอนนี้
ต้องลงทุกคนมาก
แล้วแต่ค่ะ ลงทุกคนก็ได้หรือคนเดียวแล้วรวมกันเลยก็ได้ คนเดียวแล้วก็
ประธานลงไปก่อนประธาน
ลงไปไม่ขึ้นอ่ะ คอยอยู่เนี่ย
ฮะ
คอยอยู่เนี่ย
มาจากไหนคะ
นี่ น้องหมา
อย่าลืมนับตัวเองนะ
มีแมสไหมคะ เอาแมสติดไปก็ได้นะ ข้างบนมันจะขึ้นเพราะมันเป็น
อ๋อไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝึกแมว
อืม
อาวุธมีอาวุธด้วย
นี่ ทางเดินขึ้น
เดินด้วยความเร็ว
เอาละครับนี่คือ
2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทางขึ้นครับทางขึ้น แค่150 เมตรเอง
โอ้ยโบโบ
ทางขึ้น
ไปแล้วขึ้นก่อนแล้ว
เอาละ
นำทางก่อนแล้ว
คุณพระนำแหละครับ
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าข้างบนเลยครับ ธรรมชาติ
คุณแบ็คเนี่ยห้องน้ำนี่
เอาละครับ
โบ แอมโบ
ท่านผู้ชมเอาละเอาละ เอาละ นี่ ขึ้นแล้วครับท่าน <laughs> ฝึกไปในตัว เอาละครับ นี่ขึ้นแบบง่ายๆนะครับเขาบอก อ๋อ เดินขึ้นมา โอ้ย แกล้งหายใจแรงไปงั้นแล้วครับ นี่ แต่ว่าเจอพายุฝน ลมแรงต้นไม้โค่น โอ้ นู่น คุณพระเดินถึงนู่นแล้ว แล้วดูเราดิ แกล้งหอบ
ถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วจะถึงแล้ว
นิดเดียว นี่ครับ เขาบอกจุดพัก กูนั่งละ นู่น แกล้งหอบ แกล้งหายใจแรง เป็นซะอย่างเงี้ยกำลังกายไม่ค่อยออก หรือว่าไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็เลยจะหอบ นี่หน่อย หรือแกล้งหอบ โอ้โห หอบจริงนะครับ ไม่หอบเล่น ไอ้ไว้เดินตามหลังมามันไม่บ่นเลยสักแอะหนึ่ง ไปต่อ ขึ้นได้ขาลงเนี่ยดิ โอ้ย หุย โอเค เดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ ข้างบน
พระเพียรวัดคีรีวงศ์
ถึงข้างบนเลยครับ หอบแฮก อันนี้ก็เป็นภายด้านใน ในถ้ำ ที่เห็นอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นปากถ้ำชั้นบน อยู่นี่
ลมเย็นสบาย
อย่างงงนะครับแล้วอย่าถามว่าทำไมถ่ายมาแบบนี้ ยืนไม่ไหวแล้ว วิวโดยรวมครับ
เฮ้ยอย่าตก เฮ้ย อย่าตกไป
วิว โดยรวม ไปแล้วนู้น สวยงามๆ
แต่มีเห็ดเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตกลงไปสองตัวเลยมึง
โอเค
นี่ต้องใส่นี่ลูกมันนะ
หมาไม่มีเหนื่อยและไม่หอบเลยแต่เราหอบแฮก
หมาแซงเลยมันขึ้นมาทีหลังแซงอ่ะ
แล้วมีกี่ตัวสองตัวสาม
สามตัว
สาม
ตัวอยู่กับเขาของ
อ๋ออีกตัวถอยนั่นไง ยกไง
โอเค เดี๋ยวเราชมช่วงถัดไปครับ นี่เป็นภาพ ภายในบริเวณถ้ำ โอ้โห
เอาตรงๆแล้ววะ
ใช่ดิ โห ดูความสูง แล้วก็ความชัน โอเคเดี๋ยวขอตัวลงกันครับครับตอนนี้ก็ได้ลงจากเขา มาที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ขึ้นรถ มาแล้วเนาะ โอ้แฉะครับแฉะทั้งตัว โดนทั้งฝนแล้วก็เหงื่อด้วยเต็มๆเหนื่อยเลย อย่าลืมครับใครมาเที่ยวแถวเขตเพชรบุรีหรือว่าเขาย้อย พิมพ์มาใน GPS หรือว่า Google Map ได้เลยนะวัดคีรีวงศ์ หนองชุมพล ก็จะได้มาเที่ยวชมเขาชมพระองค์ใหญ่ที่เห็นเนี่ยนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางกันกลับ หรือว่าเดินทางกันออกจากวัดคีรีวงศ์ ถ้ำไม่ใช่ ถ้ำโบ
ครับพี่
นะครับก็ ขวา
ขวา
อุ้ย <laughs> พอดีมีบอกทางด้วย
เลี้ยวขวาตรงไปตามทาง
เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆครับว่าไปไหนยังไงต่อ ตลอดทัวร์ ชมท้องนา ท้องไร่ ช่วงฝนตก มาหลักตอนนี้เราก็มาถึง นี่ครับ บ้านพลอยคาเฟ่ นี่ เหมือนเดิม นี่ครับบ้านพลอยคาเฟ่ เรา
รู้แล้วว่าเราไอ้ค้าเรา
โอเค
ไม่หรอก
ข้างในเลย
ลิตรเนี่ย
5 ลิตร ไม่ต้องกลัวเครื่องพังอัดเถอะ
โอ้ฟันเยอะ
เป็นฝ่าย แอนชาไทยปั่น กับร้านนี้ครับบ้านพลอยนี่ โอเค
ต้องใช้แอคหวานเนี่ยพออัด ติดเครื่องแล้วมันเนี่ย แอคหวาน ก็มี6 คน
เป็นอะไร
หนึ่งพอแป๊บ
กรอบ มีเค็มนิดๆเพราะโรยเกลือ
หกคน หกคน
โอเค
ยาแบบว่า
ไม่เหลืออะไรเลย
กินแล้วนั่งชมกันต่อครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักหรือว่าทางวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ไปปีนเขา ขึ้นเขา นะครับ แล้วก็ลงจากเขาหนีฝนมาเมื่อสักครู่นี้ก็ กลับมาถึงที่เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมในช่องของ เจ จี สัปเหร่อ Channel เป็นอย่างสูงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ติชมกับ ช่อง ได้นั่นเองนะครับ ก็ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าครับ จะไปเที่ยวยังไงเที่ยวที่ไหนหรือว่าทำภารกิจอะไร ค่อยมาชมในคลิปถัดไปครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ